สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งใน Jida Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปเรื่องย่อของ Trauma Code ใน episode ที่ สอง ค่ะ ก่อนจะไปฟังกัน ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะ Jida Channel มีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะคะ สามารถสมัครสมาชิกเพื่อรับชมคอนเทนต์ก่อนใครได้เลย เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หรือใครไม่สะดวกเป็นรายเดือนก็สามารถส่ง Super Chat หรือ Super Sticker ได้เลยนะคะ โอเค มาไม่ให้เสียเวลาเลย ใน อี พี ที่สองเนี่ยก็ต่อเนื่องจาก อี พี แรกนะคะ ก็คือหมอแบ็กเนี่ยกระโดดลงมาจากฮอเพื่อที่จะช่วยเหลือคนไข้ที่ตกลงมาจากที่สูงนะคะ ซึ่งเขาไม่เพียงแต่กระโดดลงมาจากฮอในขณะที่แบกหมอแบ็กไว้บนบ่าอย่างเดียวเท่านั้นนะ เขายังกระโดดหน้าผาได้ด้วยค่ะ ไปให้สุดนะ โอเค พอเข้าไปถึงตัวคนเจ็บนะคะ เขาก็วินิจฉัยอาการเบื้องต้นว่าคนเจ็บเนี่ยน่าจะมีลมในเยื่อหุ้มปอดค่ะเขาก็ทำการเจาะระบายลมออกในปอดนะคะ ในระหว่างนั้นเขาก็ถามกระบวนการขั้นตอนกับหมอแจวอนตลอดเลย ว่าถึงกระบวนการนี้แล้วขั้นต่อไปต้องทำยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หมอแจวอนก็บอกว่าตอนนี้คนไข้เนี่ยประสาทตาไม่ตอบสนองเลย หมอแบ๊กก็บอกว่าใช่ ตอนนี้คนไข้เนี่ยขั้วประสาทตาบวมนะคะ ต้องผ่าตัดกะโหลกค่ะ เพื่อที่จะระบายความดันจากกะโหลกนะคะ หมอแจวอนก็บอกหมอแบ๊กนะคะ บอกว่าเราจะทำที่นี่ไม่ได้นะหมอ ทีมกู้ชีพก็มาแจ้งด้วยนะคะ บอกว่าตอนนี้เราจอดฮอนานเกินไปแล้วนะคะ หมอแบ๊กก็เลยตัดสินใจให้เคลื่อนย้ายคนเจ็บขึ้นฮอไปก่อนค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาบนฮอนะคะ หมอแบ๊กตัดสินใจสั่งให้หมอแจวอนเนี่ยโกนผมคนไข้ค่ะ เพื่อที่จะเจาะระบายความดันคนไข้บนฮอนะคะ หมอแจวอนไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำนะคะ ก็มือสั่นนะคะ เพราะเขากลัวความสูงเนาะ พอโกนผมเสร็จแล้วเนี่ยหมอแบ๊กก็จะหลดมีดลงบนหัวคนไข้ค่ะ เพื่อที่จะกรีดนะคะ หมอแจวอนถามย้ำอีกครั้งนะคะ ถามว่าเราจะทำจริงๆใช่ไหมหมอ หมอแบ๊กก็บอกว่ากว่าจะไปถึงโรงพยาบาลก็อีกสิบห้านาทีอ่ะ มันไม่ทันแน่นอน เขาบอกว่าถึงสถานการณ์ตอนนี้จะลำบากอ่ะ แต่ลำบากกว่านี้เขาก็เคยผ่านมาแล้ว ภาพก็ flashback ย้อนกลับไปนะคะ หมอแบ๊กตอนนี้เขาอยู่ที่อัฟกานิสถานนะคะ หมอแบ๊กต้องเจาะกะโหลกคนไข้ในขณะที่รถกำลังถูกไล่ยิงค่ะ อุปกรณ์ก็ไม่มีด้วยนะคะ ในรถคันนั้นก็ใช้สว่านช่างนะคะ เจาะหัวคนไข้ค่ะ โอ้ยตาย บู๊เกินอะตัดกลับมาบนฮอนะคะ หมอแบ๊กก็บอกว่าขอสว่าน แต่หมอแจวอนก็บอกว่าไม่มีนะคะ เขาก็เลยหันไปหยิบ เขาเรียกอะไรทุกคน มันเหมือนเป็นแท่งอะ เข้าใจว่ามันคล้ายๆสิ่วใช่ไหมคะ ที่เอาไว้สกัดกำแพงอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกหมอแจวอนบอกว่าให้จับคนไข้ล็อกคนไข้ไว้ให้แน่นๆนะ เพราะว่าเขาต้องใช้ความแม่นยำมากๆเลย แล้วเขาก็ทำการใช้ค้อนนะคะ ทุบลงไปที่สิ่วเพื่อที่จะเจาะหัวคนไข้ค่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่ลานจอดฮอนะคะ พยาบาลจังมีแล้วก็ผู้ช่วยนะคะ ก็มาช่วยลำเลียงคนเจ็บไปที่ห้องฉุกเฉิน แล้วก็ส่งต่อไปที่ห้องผ่าตัดต่อไปค่ะ ภาพตัดมาที่หน้าห้องผ่าตัดนะคะ หมอแบ็กก็ให้ไปตามหมอดมยามานะคะ แต่ว่าพยาบาลจังมี จริงๆแล้วพยาบาลจังมีไม่ใช่พยาบาล ไอ ซี ยู นะทุกคน เป็นพยาบาลประจำห้องฉุกเฉินนะคะ แพนพูดผิดใน episode ที่หนึ่งเนาะ พยาบาลจังมีก็โทรตามหมอปาร์คนะคะ ที่ช่วยหมอแบ็กไว้ใน episode ที่หนึ่ง ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังอ่านหนังสืออยู่ พยาบาลจังมีก็พูดจาขอร้องนะคะ แต่ว่าหมอแบ็กเนี่ยก็ฉวยโทรศัพท์จากมือของพยาบาลจังมีไปคุยเองนะคะ บอกว่าตอนนี้มีเคสผ่าตัดด่วนให้ลงมาเดี๋ยวนี้เลย หมอปาร์คก็ตกใจนะคะ ก็เงียบไปหมอแบ็กก็เข้าใจว่าโทรศัพท์พยาบาลจังมีเนี่ยเสียหรือเปล่า ก็พยายามที่จะเคาะเคาะเคาะนะคะ ดูว่าโทรศัพท์มันเสียหรือเปล่า พยาบาลจังมีก็เลยฉวยโทรศัพท์คืนนะ แล้วก็พูดด้วยความอ่อนโยนขึ้นนะคะ บอกว่าตอนนี้มีเคสด่วน แล้วหมอทุกคนก็ติดเคสหมดเลย รบกวนหมอปาร์คเนี่ยช่วยลงมาที่เคสนี้ได้ไหม จะสะดวกไหมคะ อะไรแบบนี้นะ หมอปาร์คก็เลยตอบตกลงค่ะเขาเก็บหนังสือนะคะ แล้วก็หนังสือที่เขาอ่านเนี่ยก็คือหนังสือบทบาทวิสัญญีในแผนกฉุกเฉินนั่นเอง ก็อนุมานได้นะคะว่าหมอปาร์คเนี่ยน่าจะมาเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหมอแบ็กอีกหนึ่งคนเช่นเดียวกับหมอแจวอนแน่นอนค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาในห้องของผู้อำนวยการชเวนะคะผอ.ชเวเนี่ยก็บอกว่าคนที่แนะนำหมอแบ็กให้กับรัฐมนตรีเนี่ยก็คือผู้อำนวยการโอจากโรงพยาบาลจินจอ หมอคนนั้นก็ตกใจนะคะผอ.บอกต่อไปอีกนะคะ บอกว่าฝีมือหมอแบล็กน่ะหัตถ์เทพมากๆ ซึ่งนั่นหมายความว่ายิ่งเก่งมากเท่าไหร่อ่ะก็ต้องใช้งบมหาศาลในการช่วยคนไข้มากเท่านั้น เขาเลยสั่งให้หมอคนนี้นะคะ จับตาหมอแบล็กไว้ค่ะ หมอคนนี้ก็พูดนะคะ บอกว่างั้นการประเมินครั้งต่อไปอ่ะเราก็เนียนๆไล่หมอแบล็กออกไปสิผอ.ก็บอกว่าการประเมินรอบหน้าอย่างนั้นเหรอ มันนานเกินไป เขาสั่งหมอคนนี้ให้ไปหาวิธีไล่หมอแบล็กออกให้เร็วที่สุดนะคะ เนี่ยทุกคนดู <laughs> สภาพแวดล้อมในการทำงาน ทุกคนดูเหม็นขี้หน้าหมอแบ็คหมดเลยนะคะเนี่ย พอตัดกลับมาที่หน้าห้องผ่าตัดนะคะ ตอนนี้ก็หมอแบ็คแล้วก็หมอแจวอนก็ช่วยกันผ่าตัดคนไข้ได้สำเร็จแล้วค่ะ ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยมันก็ทั้งผ่าตัดกะโหลกแล้วก็ผ่าตัดปอดด้วยนะคะ ทำทั้งสองอย่างเนี่ยเสร็จภายในไม่ถึงสองชั่วโมงด้วยซ้ำนะ พอเดินออกมาเนี่ยหมอแจวอนก็มองหมอแบ็คแบบทึ่งๆนะคะ หมอแบ็คก็พูดแซวหมอแจวอนนะคะ บอกว่าทำหน้าอย่างกับตกหลุมรักฝีมือการผ่าตัดของฉันอย่างนั้นแหละ <laughs> เขาถามหมอแจวอนต่อไปนะคะ ถามว่าจบเฉพาะทางปีหนึ่งแล้วเนี่ย ต่อไปจะไปทำอะไรต่อ หมอแจวอนก็บอกว่าเขายังไม่แน่ใจนะคะ หมอแบ็คก็เลยบอกว่าเขามีสาขาหนึ่งน่าสนใจนะ สาขาอุบัติเหตุไง เป็นไงสนใจไหม หมอแจวอนก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยกำลังโดนหมอแบ็คจีบให้มาทำงานด้วย เขาก็บอกหมอแบ็คนะคะ บอกว่าที่ปรึกษาของเขาเนี่ยบอกว่าเขาควรที่จะไปต่อเฉพาะทางในปีที่สองมากกว่า หมอแบ็คก็บอกว่าพูดบ้าอะไรเนี่ย ทำไมตัดสินใจเองไม่ได้หมอแจวอนก็ยังลังเลนะคะ หมอแบ็คก็เลยรู้ว่าอำนาจการตัดสินใจเนี่ยไม่ได้อยู่ที่หมอแจวอน ก็เลยเดินออกไปเพื่อที่จะไปคุยกับหมอยูริมที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของหมอแจวอนค่ะ ภาพตัดมาในห้องพักของหมอยูริมนะคะ หมอแบล็กก็มานั่งรออยู่แล้วนะ เขาเข้ามาคุยกับหมอยูริมว่าอยากจะขอตัวหมอแจวอนมาเรียนต่อเฉพาะทางทางด้านอุบัติเหตุ ซึ่งหมอยูริมก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเขาจะไม่ปล่อยลูกศิษย์คนโปรดคนนี้ไปอย่างแน่นอนเนาะ หมอแบล็กก็พูดจิตวิทยานะคะ บอกว่าหรือจริงๆแล้วเพราะว่าคุณเองเนี่ยก็กลัวว่าหมอแบล็กจะไม่เลือกคุณน่ะหมอยูริมก็บอกเปล่าซะหน่อยไม่ได้กลัว หมอแบ็คก็เลยบอกโอเค งั้นเดี๋ยวสี่โมงเราสามคนค่อยมาคุยกันนะ พูดจบเขาก็เดินออกจากห้องไปค่ะ ภาพตัดมาในห้อง อี อาร์ นะคะ หมอแบ็กก็เดินเข้ามาคุยกับพยาบาลจังมีค่ะ บอกว่าขอวิธีชนะใจคนหน่อยได้ไหม พยาบาลจังมีก็เลยถามว่าแล้วทำไมมาปรึกษาเธอล่ะ หมอแบ็กก็เลยบอกว่าก็ทีกับหมอปาร์คเนี่ย พยาบาลจังมียังสามารถดึงเขามาทำงานได้เลย พยาบาลจังมีก็เลยบอกว่านั่นไม่ใช่เรียกว่าการชนะใจนะ เขาเรียกว่าการขอความร่วมมือต่างหาก หมอแบ็กก็เลยบอกว่าคนที่เขาอยากจะดึงมาร่วมทีมเนี่ยก็คือหมอแจวอน พยาบาลจังมีก็เลยบอกว่าหมอแจวอนงั้นเหรอ พยาบาลทุกคนใน อี อาร์ เนี่ยก็ชอบหมอแจวอนกันทุกคนเลย เธอเลยให้คำปรึกษากับหมอแบ็กไปค่ะ ภาพตัดกลับมาในห้องพักของหมอยูริมนะคะ หมอยูริมก็เรียกหมอแจวอนมาคุย แล้วก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้หมอแจวอนเนี่ยต่อเฉพาะทางทวารหนักกับเขานะคะ บอกว่าหมอแจวอนเนี่ยเป็นหนึ่งในศิษย์คนโปรดของเขาเลยนู่นนี่นั่นนะ ในขณะนั้นหมอแบ็กก็เดินเข้ามาในห้องนะคะ ทุกคนก็ตกใจนะ ส่วนหมอแบ็กก็โมโหเหมือนกัน บอกว่าเรามีนัดกันสี่โมงไม่ใช่เหรอ นี่เพิ่งจะสามโมงยี่สิบเอง ชิงมาพูดกันก่อนหน้าเขาได้ไง หมอแบ็กลากเก้าอี้มานั่งนะคะ แล้วบอกว่าเนี่ยเรามาคุยกันเลยดีกว่า เขาหันไปคุยกับหมอแจวอนนะคะ บอกว่านี่หมอแจวอนจะไปต่อเฉพาะทางทวารหนักจริงๆหรอ ไปเป็นเบ๊ให้กับหมอยูริมเนี่ยนะ หมอยูริมก็ไม่พอใจนะคะ ที่พูดแบบนั้น บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าหมอแจวอนเตรียมทำวิทยานิพนธ์เสร็จใดๆเนี่ย เขาก็จะให้ตำแหน่งศาสตราจารย์กับหมอแจวอนอย่างแน่นอน หมอแบ็กก็หัวเราะนะคะ แล้วถามว่าแล้วนายมีตำแหน่งนั้นให้เขาหรือยังไง หมอยูริมก็ถามกลับนะคะ ถามว่าแล้วไปอยู่แผนกฉุกเฉิน อี อาร์ ของนายเนี่ย หมอแจวอนไม่ต้องมาเป็นเบ๊นายหรือไง หมอแบ็กก็อึ้งไปนะคะ เขาบอกว่าถ้าหมอแจวอนมาอยู่กับเขาเนี่ยก็ต้องมา train กับเขาห้าปีนะ ตำแหน่งศาสตราจารย์ก็อาจจะต้องรอให้คนที่เขาอยู่ก่อนเนี่ยหลุดออกจากตำแหน่งนะ ถึงจะมีตำแหน่งมอบให้หมอแจวอนได้ หมอยูริมก็หัวเราะนะคะ แล้วถามหมอแบ็กว่าเอาแบบความจริงเลยนะ หมอแบ็กมาโรงพยาบาลนี้ทำไม จะมาฟอกตัวหรือเปล่าที่จบจากมหาวิทยาลัยโมฮัน คือในเรื่องเนี่ยเหมือนเขาจะพูดเหยียดมหาวิทยาลัยนี้เสมอเลยนะคะ ประมาณว่าแพทย์ที่จบมาจากมหาลัยโมฮันเนี่ยจะเป็นแพทย์ตลาดล่าง ไม่เหมือนกับหมอที่จบมาจากโรงพยาบาลฮันกุก มาตรฐานการรักษาก็จะสูงกว่าอะไรประมาณนี้นะ หมอแบ็กก็โมโห แล้วก็เอามือเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำชานะคะ แล้วก็สาดไปที่หมอยูริมค่ะ นี่สันติไม่ใช่ทางออกแล้วหนึ่ง หมอยูริมเองก็เดือดเช่นเดียวกัน เขาบอกว่าหมอแบ็กคิดว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียวหรือไง เขาเนี่ยนะจบจากมอฮันกุก ทำงานในโรงพยาบาลฮันกุกเช่นเดียวกัน แล้วก็รายประวัติตัวเองยาวเลยนะคะ จนหมอแจวอนมึนไปเลยค่ะ แล้วในห้องของเขาเนี่ยก็ประดับตกแต่งไปด้วยโล่รางวัลใดๆต่างๆ เขาบอกว่าโล่พวกนี้เยอะเท่ากับอายุของเขาเลย <laughs> เขาหันมาถามหมอแจวอนนะคะ ถามว่าสรุปแล้วนายจะเลือกแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน หรือว่าจะเลือกเฉพาะทางทวารหนัก หมอแจวอนก็ลังเลนะคะ ว่าจะไปทางไหนดี หมอแบ็กพอเห็นหมอแจวอนลังเลนะคะ ก็ยืนขึ้นแล้วก็บอกว่าช่างเถอะ นายไปทางทวารหนักอะเหมาะสมกับนายแล้ว คนลังเลแบบนายเนี่ยช่วยคนไข้ไม่ได้หรอก พูดจบเขาก็เดินออกไปนะ หมอแจวอนรีบเดินตามหมอแบ็กเข้าไปในห้องนะคะ ก็เห็นว่าการตกแต่งของหมอแบ็กเนี่ยจะตกแต่งไปด้วยรูปของคนไข้ที่หมอแบ็กได้ช่วยเหลือไว้ได้อย่างสำเร็จค่ะ หมอแจวอนถามหมอแบ็กว่าถ้าเขาเลือกที่จะมาอยู่แผนก อี อาร์ แล้วเนี่ยเขาจะได้อะไร หมอแบ็กก็บอกว่าตัวอย่างก็มีให้เห็นในวันนี้แล้วไง นายจะได้ทำเคสแบบนี้อีกเยอะๆเลย รวมถึงสามารถที่จะตัดสินใจรักษาคนไข้ได้ด้วยตัวเอง แต่ยังเกลี้ยกล่อมไม่ทันสำเร็จนะคะ หมอยูริมก็เข้ามาในห้องค่ะ คราวนี้เล่นมุกขอร้องเลยนะคะ บอกว่าเลือกเฉพาะทางทวารหนักเถอะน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 ะ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วหมอแจวอนก็เลือกที่จะอยู่กับหมอแบ็คนั่นเองค่ะ หมอยูริมน้ำตาตกนะคะ เขาเดินกลับไปที่ห้องด้วยความโมโห แล้วก็พิมพ์อีเมลนะ แล้วก็กดส่งค่ะ ซึ่งในอีเมลฉบับนั้นเนี่ย ก็คือการที่จะให้หมอแจวอนเนี่ยรับผิดชอบเข้าเวรของแผนก อี อาร์ คนเดียวทุกวันนะคะ <laughs> หมอแจวอนพอเห็นจดหมายอีเมลฉบับนั้นก็กรี๊ดออกมาเลยค่ะ หมอแบ็คพอได้ยินเสียงกรี๊ดนะคะ <laughs> ก็โทรหาหมอแจวอนบอกว่าเสียงเหมือนคนกำลังจะตายเลยนะ หมอแจวอนก็เลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีคนตาย แต่ต่อไปเนี่ยอาจจะมีนะครับ <laughs> หมอแจวอนถามหมอแบ็คว่ามีหมอตั้งมากมายเลย แล้วทำไมถึงเลือกเขาล่ะ หมอแบ็คก็เลยบอกว่าเขาประทับใจที่หมอแจวอนเนี่ยวิ่งไปช่วยคนไข้เสมอเลย ไม่ว่าจะช่วยได้หรือว่าช่วยไม่ได้เนี่ย หมอแจวอนก็จะรีบเข้าไปช่วยคนไข้อย่างเร่งด่วน เขาก็เลยประทับใจหมอแจวอนในจุดนั้นค่ะ หมอแจวอนก็ยิ้มนะคะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ป้ายหน้าห้องฉุกเฉินนะคะ ถูกเปลี่ยนจากแผนกฉุกเฉินเป็นศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินค่ะ เสียงในหัวของหมอแจวอนก็พูดดังให้เราได้ยินนะคะ บอกว่าไม่ว่าทางที่เขาเลือกเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะแต่ว่าเขามั่นใจว่าถ้าเขาเดินตามหลังอาจารย์แบ็คเนี่ย เขาจะสามารถช่วยเหลือคนไข้เหมือนที่อาจารย์แบ็คทำได้อย่างแน่นอน แล้วก็จบใน episode ที่สองค่ะ สนุกมากเลยทุกคน ตอนที่หนึ่งมันจะเน้นเรื่องของการบู๊ใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนที่สองเนี่ยก็จะมี comedy นะคะ เป็นศึกระหว่างหมอแบ็คกับหมอยูริมค่ะ จริงๆแพนเล่าข้ามไปด้วยนะคะ เรื่องของแก้วชานะ อันนี้ก็ตลกมาก <laughs> อยากให้ทุกคนไปดูตัวเต็มนะคะ ทุกคนสามารถดูตัวเต็มได้ทาง Netflix ค่ะ โอเค คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม episode ที่สามด้วยนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้จีด้าด้วยนะ จะได้มีกำลังใจค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。